เอาบุญให้
โอ้ยรับมัน
เออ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 
และสินค้าสามกาเม
ได้ข้อสามเนี่ยมีศีลนี่
คำสอนเพิ่นใดห้ามมาพิธีของศีล
โอ้ย
ข้อสาม
ใจสิมีมนทินคำสั่งสอนก็พอหู ละยานลายเด ยานแต่ตกไปเป็นสู่กับแฟนเขา
สามหมื่นเด้อจะได้ฟัง
เว้า อมอม
อืมเว้าออมอม
อันนี้สี่สิบบาทได้ฟัง
ละสินข้อสามกาเมบอกว่าใจยังบ่พร้อมแม่นฟังได้ก็บ่จำเด้โน
เออ สี่สิบบาทได้ฟัง
จักศีลสามอยู่
อืม
ละบ่พวงก็มีหลาย
อ๋อบ่
บ่พอหมายน้องก็บ่น้อเว้าซ้ำคิดนำแต่ผู้ผัวเขา
ห่วย
โอ้ย
ใจน้อเมาน้ำเผาผัว
เอ้ย
จิตบ่เศร้าได้นอนกุม
ติบอีก
และใจมันสุมในสวงหอน กลับมานอนบ่เป็นตื่น
โอ้ยหมอแค้นพ่อใหญ่
ย้อนลงมา
ไม่ใช่นะหมอแก่
ผัวคน
พ่อใหญ่ใช่เราโอ้
จันเล่นจันเล่นจัน
เอออีพอหมอแก่
บางคืนฝันไปหอดอายว่าเฮาได้ดอกแต่ง
ต้องไปหาหมอแก้มเลยล่ะเนาะ
งา
ก็เพิ่นก็ได้พ่อไส้นั่นล่ะ
น
หมอนหมอน
เดี๋ยว
และ
คน
มาลำจะก่อนเด้อ
แขนเท้ากาย
นี่รับบ่เป็นแต่ว่าร้อง
แขนนา
เอ อ
งานวิวาห์อีกซ้ำป้อนไข่หน่วยเคียงผ้าขวัญ
อืม
ในความฝันมันมีสุข
บ่ง่ายๆเลยสิได้ฟังเฮา
บัดตื่นมา
เฮ้ย
ยากยากอยู่เด้
ขั้น
ได้อารมณ์อยู่
บ่จ้างให้แล้วเด้อ
อย่าอย่าบอกแสกนั่นแหละได้อารมณ์อยู่
รู้สึกไหว
และพออยากแข้งงอนขึ้นกลับเมื่อนอนแล้วฝันต่อคือสิได้ขั้นพบพอกันเห็นได้บัดหาฝันเด่นน้อง
ปีนมา พันด้วยเนาะ
ถอยถอย
นี่เนาะอย่าฟ้าวสอยอย่าฟ้าวสอย
และหมอได้หมอนาคันบัดฝันต่อบ่เป็นตา
อืม
ฝันว่ามาอีแดงกาหาดสิไลเฮาอยู่กลางบ้าน
อืม
หลังนั้นมีความฝันจะมายานฝ่าวลั่นลั่นสิแลนต่อมาหาทางมันโง่ ว่าสิแวะเข้าสู่บ้านห้วยบักตู
อะไรส้น
ผัดไหล สน น้อย พ้น
โอเค
สั่งมาแลนนอตำต่อต่อ
ตามพออีกต่างหาก
นั่นต่อนั้นมีน้ำ
ต่อ
ตอบ
เฮา
ตำรวจ
พี่น้ำ
แลนตำจนเบิดแห้ง
บ่แม่นต่อพ่อ
บัดเมื่อยลามันสวย
ว้าเขาบ่ละเมิดสิทธิให้เลยเลย
ฟังฟังหวย
ลายเครียดให้หมอนมา
หาเมียอยู่วันไหนอยู่บ่เนาะ
น่ะเจ๊หมอนมีหมอนลงล่างได้ป่ะ
ขั้นเขียว จักเตต้อง
ว่าอยู่นี่หกปีบ่ทันได้เมียได้บ่ยาย
ไต ตาลาง
มีหมอนลงล่างป่ะ
จังไดยังบ่เห็นจักเที่ยเลย
จังว่าเนี่ยคนอาภัพหัก
ละหมอนเอ้ยหมอน บ่เกรงอกเกรงใจ
ถามผู้นี้สิล่ะ
ผู้มีความคัน
ว่าแบบ
หาบ่ยากเด้อ
ดักบาง เออเออเออ
โอ้ยจังไดมันก็บ่มีบ่มีคนมักอีหลีเด้อ
เออเฮ้ยเอ
สิเอาผู้หนูๆบ่สิเอาผู้งามๆเอาผู้
อ ก็เจ็บอ่ะ
ครับครับครับแม่
ยาวๆใหญ่ๆ
เนี่ยกะไทย
เอาผู้ยาวๆใหญ่ๆดำๆ
คำใน
ใหญ่ๆดำๆโอ้
ใน
คันบอกว่า
เออเออ
มาส่งอันนั้นเนาะ
เออ
หุ่นเราแหม
เออเฮ้ย
ของ
โอ้ยหนู โอ้ยหนู
เบ้าตาบ่
เฮ้
เออสูงไม่ใหญ่
ย ลัน
คนอีหยังมาสูง
มัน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 ออกหัวกันเด้นี่คันหัวกันดีกว่านี่
โอ้
แล้วละว่าไม่ไม่เอ้ยแก้มใบไม่ไม่ ไม่ไม่เอ้ยแก้มใบไม่ไม่ขั้นของไอ้บ่ใหญ่หายหนีไปซา
ไหนล่ะพัดลมตีใส่
หนีไปสา
น้ำแข็งนี่ถังนี่ใส่กระสอบไปกินบ้านเลย
คัน ของใหญ่ ให้อ้ายยับเขามา อูไล่น้องเสียแขนใส่
เอาเอาเนี่ย
บอย
น้องเสียแขนใส่ไว้ไว้
ไปบอกเอาเราไม่ พอแล้วมันจะขวดไปเงี้ยเนี่ย
ไป
เออ
ยาเราว่าเจ้าเส้นก็ได้ดอก
ปลา
มันของน้อยอยู่ไม่ใหญ่ดอก
โอ้ ย ละน้อ
แต่ว่ามันลำยังก็จะเอามาลำเนี่ย
เพิ่นสั่งน้ำแข็งสี่สอบ
แก้มใหม่ๆแฟนหมอลำอุไร
เอาเดี๋ยวนี้
เอากลับมายกนี้ก็เป็นยกที่สองต่อร่องกันไว้ของหมอลำอุไรเสียงเสน่ห์มือนี้มาหอดมาถึงท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาสู่ผู้สู่คนต้อนรับยัง
ยังบอกว่าลำยังลำอะไรหีหน่อยหรือหีใหญ่
มี หมอลำอุไรหีใหญ่
ต้อนรับ
จากเจ้าภาพคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาสู่ผู้สู่คนมือนี้ผู้ข้าจะขอลองขอล่ำขอขอบบุญขอบคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธาจักหน่อยเด้อแม่เด้อมือนี้หมอเชนบ่มา มาแต่แต่หมอลำหมูเลยน้อยเสียงเสน่ห์ผู้เดียว เอ
เอาเนี่ย้
ยผู้ลูกสาว แต่แม่ว่า
โอ้ย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ฟังเด้อเจ้าเด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธามือนี้เป็นเวลาของผู้คนมือได้พากันส้มเซินส้มเซินมาโหมางั้น
โอ้ยมันคือ เฮ้ยเป็นขึ้น
มือนี้เด้อ นี่เด้อสมกับเป็นโอ้โหมึงเนี่ย
ลูกกว่า
วันเด็ก
อืมวันเด็ก
เอาเฮ็ดอีหลาเฮ็ดอีเด้โอ้ยสิเด้ ย่าก็ได้แล้วเจ้าอีหลาสิได้อยู่
ตรงนี้เนาะ เนาะสมกับเป็นแต่ฉันมาล่ำมาหลอกว่ามีการบกพร่อง บกพร่องตอนรับป้าใส
โอ้ยแม่นี่เลย
ท่านได้เบ้านาเดสาธาในกาแลนี่เด้อเลยจังแม่นจังแม่นได้มักษาสะสมก็เป็นสาธาสาธากวงขวงลงใหญ่มีแจงเป็ดแจงไก่แจงปูแจงปลามีขันมาขันยาโซลาบาแลนมีเจ้าของแกงแกน แกงแกนตอนรับจับจองมีจับหูจับร้องรับรองความเพียงแห้งผาดจบกับใจพ้นอยากเปิ้นอยากฟังบอลสำคัญหาตนักษาจะได้หัวเด็กเด็กแมน
โอ้ยมันก็ดีแต่ละ
อืม
แม่นบ่ลูกหลาอุ้ย
ลูกกะตี
คอยว่าแจงมันอยู่เด้คอยว่ามันหลายคน
เอา แยนแยนแยนเอาฮอนใส่หนึ่งจะหน่อยโอ้ย
ยันยันยันคิว
หมอลำหน่อยพูดเอาฮอนแค่นเว้
โอ้ยมันล่ำเป็น
ย
ล่ำเป็นหรือบ่มีแหละ
เอ้ย
ล่ำเป็นหรือบ่
ลูกกะตี
คิวคิวเพิ่น
นี่ละเปิ้นว่า หางเครื่องน้อยของเฮาหมอลำอมรรัตน์เนตรวงศ์
โอ้ยมาลัด
อันนี้แมวไล่เสียงเสน่ห์ต่อไปก็จะได้อมรรัตน์เสียงเสน่ห์นะคะ
ว่าตัว เอาอีละเด้อเดี๋ยวปู เดี๋ยวปูสิสนับสนุน
โอ้ยคนชิงสแตนอัพ
ไปรับก่อนมันขึ้นสอดแจ้ง